สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ แรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ จะมี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาท สมัครก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะคะ หรือใครอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ กดคำว่าแตงนะคะ เอ่อ อยู่ที่ตรง YouTube นะคะ จะมีให้ติ๊กนะคะ กดได้เลยนะคะ เลยแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าจะสนับสนุนยังไงนะคะ มันก็เป็นทางเลือกใหม่ที่ทาง YouTube นะคะ อาจจะทำให้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ขอเช็คพลังงานของเขา พลังงานของเขามันเป็นพลังงานของการที่จะต้องการที่จะประสบความสำเร็จ อยาก เอ่อ อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต อยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ในเรื่องของครอบครัวนะคะ เรารู้สึกว่าเขาเองเนี่ยมีความพยายาม ในหลายๆเรื่องนะคะ ที่จะทำให้มันเกิดขึ้น ในเรื่องของความรักเขาก็อยากมีความรักที่สุขสมหวัง มีความรักที่ เอ่อ ดีนะคะที่ดีในอนาคตหรือจะสร้างครอบครัวนะคะ เขามีการวางแผนไว้แบบนั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณบ้าง พลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ เป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่อายุเอ่อมากกว่า ความรับผิดชอบมากกว่าอายุ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความคิดโตนะคะ เป็นผู้ใหญ่ คุณเป็นคนที่แบกรับอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีอีโก้นะคะ มีฟอร์ม ปากแข็ง ปากหนักพอสมควรเหมือนกัน ไม่ชอบให้ใครบังคับนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ แปดเหรียญ สี่ไม้เท้า ห้าถ้วยเขารู้สึกว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ในการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยเขาอยากไปเรื่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อยากจะค่อยๆสร้างอนาคตจนเขาประสบความสำเร็จ แล้วพอประสบความสำเร็จเขาอยากจะมีครอบครัว อยากจะมีคนรัก ซึ่งเขาเองก็อยากที่จะสร้างไปสิ่งนั้นไปกับคุณน่ะ คุณสามารถเป็นคนรักที่ดี เป็นคนที่จะแบบเขาอยู่ด้วยกันได้ อยากจะแต่งงาน อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณได้ แต่ณตอนนี้มันเกิดเรื่องเศร้าขึ้นนะคะ มันเกิดเรื่องเศร้าหรือเขามีความทุกข์ใจ เขายังลืมเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ อ่ะ ขอดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีกำแพงอ่ะ มันมีกำแพง มันมีอุปสรรค มันมีคนขีดขวาง เอ่อ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันไม่ราบรื่น อาจจะเกิดจากบุคคลอื่น อาจจะเกิดจากการทำงาน หรือเกิดเหตุผลอะไรก็ตามอะนะคะ มันทำให้เขาเศร้าแล้วเครียด แล้วเขาก็เสียใจ ทั้งที่จริงๆเขารักคุณมาก แล้วคุณเป็นคนที่เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะ เขาเองก็อยากขอโอกาส อยากให้คุณให้อภัย หรืออยากให้คุณกลับไปสนใจเขาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะอยากแบบว่าให้คุณเนี่ยใส่ใจเขากำเอ่อห้าไม้เท้าเนี่ยมันอาจจะแปลว่าคุณเองมีกำแพงหรือคุณบล็อกความรู้สึกกับเขาก็ได้ ในขณะที่เขาเริ่มชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้ว เขามีความรู้สึกชัดเจนมากๆแล้วณตอนนี้นะคะ เขารักคุณไหม เขารักคุณรักคุณไหม อัศวินไม้เท้า เด็กไม้เท้าเหมือนรอคอยเลยเนาะ สามเหรียญ มันอาจจะไม่ใช่ในความรักแบบหวือหวาหรือไม่ได้เป็นความรักร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็นความสบายใจ เขาสบายใจที่ได้อยู่กับคุณ เอ่อ คุณเป็นความสบายใจของเขานะคะ เขาก็รอคอยนะคะ รอคอยที่จะ เอ่อ take action หรือรอคอยที่จะพูดนะคะ ความรู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เขาเองเนี่ย อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีอะ สถานการณ์มันอาจจะเป็นแค่ได้เป็นได้แค่เพื่อนก่อนนะคะ แต่เขาเองเนี่ยก็คิดนะ คิดถึงเรื่องอนาคต คิดว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด หรือสิ่งที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตเขา แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น หรือว่ามัน เอ่อ มีความแตกต่างกันนะคะ ในหลายๆเรื่อง แล้วก็ความรู้สึกเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดชะงักไปแล้ว หรือณตอนนี้มันยังพัฒนาไม่ได้ เขาเองก็เจ็บปวด ถ้าเขาไม่รักคุณ เขาไม่เจ็บปวดหรอก นั่นแปลว่าเขาเองก็มีใจให้คุณมากพอสมควรเหมือนกัน จนกลายเป็นความเจ็บปวดที่เรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขา ถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ย เขาอยากบอกคุณว่าอะไร ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกคุณว่าอะไร เขาอยากบอกว่าฉันน่ะกำลังดูเธออยู่นะ ฉันเองเนี่ยรู้ว่าเธองอน รู้ว่าเธอเองก็ไม่พอใจที่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันน่ะไม่ได้อยากจะวิ่งหนีความรู้สึกของตัวเองนะ แต่สถานการณ์น่ะมันทำให้ฉันไม่สามารถทำได้อย่างที่ใจอยากจะทำ ฉันก็ขอโทษเธอด้วย ที่ทำให้มันยุ่งยาก ที่ทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันยุ่งยากกว่าที่คิด แต่ฉันน่ะ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ว่าไม่สนใจเธอนะ เดี๋ยวฉันจะหาวิธีในการที่จะไปง้อเธออยู่ ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอกำลังเริ่มปฏิวัติอะไรบางอย่าง เริ่มปฏิวัติในความสัมพันธ์ เริ่มตีตัวออกห่าง หรือเริ่มแบบมีข้อ เอ่อ มีสิ่งที่ไม่เห็นด้วย แล้วมีการ เอ่อ แสดงออกอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ฉันทำไม่ถูก ซึ่งฉันรู้ตัวแล้วนะ และฉันกำลังจะแก้ไขมันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ธาตุหรือราศีของเขานะคะ หรือคุณราศีอะไร ธาตุอะไร ราศีพิจิก ราศีตุล และราศีเมถุนค่ะ มาดูตัวอักษรชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะ ตัว W หรือตัว M ค่ะ ตัว Q ตัว P ตัว R นะคะ วันพุธ วันอังคาร วันอาทิตย์นะคะ ประมาณนี้